สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะก็จะพาท่าน เพื่อนๆทุกคนนะคะ มา เที่ยวชมเมืองเบลดนะคะ ซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ประเทศสโลวีเนียนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง จากเมืองเวนิสนะคะ ประเทศอิตาลี แล้วก็เดินทางต่อไปที่เมืองเบลดนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสวยงามและก็เป็นทะเลสาบ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ ค่ะหลังจากเราเก็บสัมภาระนะคะ กระเป๋าเดินทางของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเดินชมนะคะ ทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรานี่เองนะคะ บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ บ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งแดดร่มลมตกนะคะ แล้วก็ ดูธรรมชาติสวยงามมากเลยนะ นี่เป็นวันที่วันแรกนะคะของการที่พวกเราจะพากันไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ก็คือการปั่นจักรยานนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองแห่งนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางปั่นจักรยาน เราก็จะมีผู้นำทีมนะคะ ช่วยชี้แนะว่าเราจะไปเดินทางไปตรงไหนจุดไหนก่อนนะคะ พักจุดไหนบ้างนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราเตรียมตัวมาค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นปั่นจักรยาน และก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการเดินป่าหรือว่าไฮกิ้งนะคะ และที่นี่นะคะ น้ำตกที่สวยงามมากเลยนะคะ มีน้ำตกที่สวยงาม ในระหว่างที่เราเดินทางเดินป่านะคะ ก็จะพบกับน้ำตก ที่มีความสวยงามนะคะ มองไปทางไหนก็เขียวไปหมดนะคะ ธรรมชาติสวยจริงๆค่ะที่เมือง เมืองนี้นะคะ เมืองเบลด และวันที่สามของการเดินทางอีกนะคะ ก็คือ เราได้เดินทางต่อไปเพื่อที่จะไปดูช่องเขาขาดนะคะ ซึ่งเป็น ช่องเขาหุบเขานะคะที่ มีน้ำตก แล้วก็มี ช่องเขาขาดที่ มีความสวยงามนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมเยอะมาก สำหรับประเทศสโลวีเนียนะคะ จะดูว่าจะเห็นว่านะคะถนน ที่เรา ใช้ในการเดินทางนั้นเล็กแล้วก็แคบมากนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ช่องเขาขาดแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเดินชมธรรมชาติทั่วไปนะคะ จะม นักท่องเที่ยว ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ สบายๆ เดินชมไปนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเดินชมช่องเขาขาดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับที่พักนะคะ ผ่านท้องทุ่งนะคะ แล้วก็เห็นสัตว์สัตว์เลี้ยงนะคะ รวมทั้งเราได้เดินทางผ่าน สวนนะคะที่เขาใช้ผลิต olive oil นะคะ ก็คือต้น olive นี่เองนะคะ ซึ่งเขียวขจีนะคะ มองไป สวยงาม ค่ะ และในตอนเย็นวันเดียวกันนะคะ เราก็ไปเที่ยวชมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เพื่อที่จะไปชมบรรยากาศของความสวยงามนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็เล่นน้ำ จากนั้นเราก็เข้าที่พักแล้วก็ไปทานข้าวกันนะคะ นี่คือเป็นภาพบางส่วนที่ พวกเราได้รับประทานอาหารกันนะคะ ชื่นชอบยังไงในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และก็เป็นกำลังใจเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ